เปิดตำราโบราณ เกิดวันไหน ทำอะไรจึงร่ำรวย เช็คด่วน รวยง่ายกว่า ถ้าเลือกอาชีพถูกโฉลก ทำนายอาชีพสำหรับคนเกิดทั้งเจ็ดวัน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ แต่ละวันนั้น นอกจากจะมีอิทธิพลของดวงดาว ส่งผลกับชะตาชีวิต ของคนที่เกิดภายใต้วันนั้นๆแล้ว แต่ละวันยังมีธาตุประจำวันด้วย ซึ่งหลายคนมองข้ามไป แท้จริงแล้ว มนุษย์เราประกอบไปด้วยธาตุดินน้ำลมไฟ ไม่ได้มีเพียงแค่ธาตุใดธาตุหนึ่ง หากแต่การเกิดภายใต้อิทธิพลของดวงดาวใดๆ ก็หมายถึงเราได้รับอิทธิพลของธาตุดวงดาวนั้นๆ มาไว้ในตัวของเรามากเป็นพิเศษ ซึ่งเรียกธาตุที่มีอยู่มากเป็นพิเศษในตัวเรานี้ว่า ธาตุประจำตัว การเลือกอาชีพการงานให้เหมาะสม และถูกโฉลกกับวันและธาตุประจำตัวของตัวเอง จึงมีความสำคัญไม่น้อย แต่ก่อนอื่น เรามารู้จักคนแต่ละธาตุกันเสียก่อน คนธาตุดิน จะเป็นตัวแทนของความปกติของคนทั่วไป ทำตัวติดดิน เรียกได้ว่าเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย รู้จักรับผิดชอบ เป็นคนหนักแน่น มั่นคง มีจิตใจเข้มแข็ง ถ้าคิดทำอะไรแล้ว มุ่งมั่นไม่ยอมลดละ ชอบพิสูจน์ หรือแสดงฝีมือให้คนเห็น เป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูง และวางเป้าหมายไว้ในชีวิตชัดเจน อีกทั้งยังรอบคอบระมัดระวัง และมักจะทำทุกสิ่งเป็นกิจวัตรสม่ำเสมอ และมักชอบการทำงานหนัก ชอบเตรียมพร้อมในการทำงาน แสวงหาวัตถุดิบ หรือทรัพย์สมบัติเก็บตุนไว้ ตั้งแต่อยู่ในวัยหนุ่มสาว พอถึงวัยกลางคนก็ไม่ลำบาก คนธาตุน้ำ เป็นคนที่มีอารมณ์ ทั้งรัก โลภ โกรธ หลง ครบหมด เป็นคนใจใหญ่ มักจะขี้สงสาร และเห็นอกเห็นใจคนอื่น โดยบุคลิกจะเป็นคนเงียบๆ ไม่เอาเรื่องเอาราวกับใคร คนที่เกิดภายใต้ธาตุน้ำนั้น เป็นคนอ่อนไหวง่าย นิสัยติดตัวมาแต่กำเนิด คือมีความรู้สึกเร็ว เป็นคนมีอารมณ์ลุ่มลึก หรือลึกซึ้งเกือบจะทุกเรื่อง อารมณ์ของคนธาตุนี้จะค่อนข้างนุ่มนวลอ่อนโยน เป็นคนรักตัวเองและอารมณ์ดี ไม่ขุ่นมัวง่าย เมื่อไหร่ก็ตามที่เบื่อหน่าย ก็จะเงียบ หลบหามุมส่วนตัว คนธาตุลม เป็นคนพูดจาติดต่อสื่อสารกับผู้คน สามารถทำความรู้จักกับใครต่อใครได้เร็ว เป็นบุคคลที่เต็มไปด้วยความร่าเริง จิตใจเบิกบาน สนใจในสิ่งแวดล้อมรอบตัว เป็นคนยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น มีความคิดกว้างไกล แต่ทำอะไรต้องมีหุ้นส่วนจึงจะสำเร็จ ลักษณะนิสัยของคนธาตุลมนั้น ถนัดงานที่ต้องใช้สมอง มีบุคลิกภาพเป็นคนปัญญาชน เป็นที่นับถือของผู้คนที่อยู่แวดล้อมพอสมควร เห็นความสำคัญของจิตใจมากกว่าฐานะ คิดถึงความร่ำรวยไม่รู้จบ เป็นสัญลักษณ์ของคนเป็นผู้นำทางความคิด และไม่ค่อยให้อารมณ์มาอยู่เหนือเหตุผล คนธาตุไฟ มีบุคลิกดึงดูดเพศตรงข้าม รักในการสัมมนาคม และการติดต่อสื่อสาร ชอบทำอะไรแปลกใหม่ มีพลังงานในตัวเอง ที่จะผลักดัน หรือกระตุ้นให้การทำการต่างๆ ให้สำเร็จ มีหัวทางคิดสร้างสรรค์ และเป็นนักจิตวิทยาที่ดี บุคคลที่เกิดในธาตุไฟนั้น มีความเจริญรุ่งเรือง และอุดมสมบูรณ์โดยพื้นฐาน สามารถเป็นได้ทุกหนทุกแห่งภายในใต้ฟ้านี้ ดาวราศีเกิดนั้น อยู่ใต้อิทธิพลของดวงอาทิตย์ ทำให้มีลักษณะแรกคือใจร้อน ทำทุกอย่างด้วยอารมณ์และจิตใจ แต่ดี มีความเป็นคนดี มีความจงรักภักดีต่อใคร ก็จะไม่เสื่อมคลาย ให้ความสำคัญกับคนรักเป็นพิเศษ คนเกิดวันอาทิตย์ ธาตุไฟ เหมาะอย่างยิ่ง ที่จะประกอบอาชีพเกี่ยวกับน้ำ แต่ถ้าเป็นน้ำมัน แอลกอฮอล์ก็ทำได้ ส่วนอาชีพที่เหมาะ คือนักธุรกิจ ข้าราชการ ร้านเบเกอรี่ ร้านขายอุปกรณ์ทำเบเกอรี่ ร้านอาหาร งานศิลปะ ร้านถ่ายรูป ทัวร์ และไกด์ คนเกิดวันจันทร์ ธาตุดิน อาชีพที่เหมาะทำแล้วรวย ต้องเกี่ยวข้องกับน้ำ หรือสถานที่ใกล้น้ำ จะรุ่งเรืองมาก เช่นร้านกาแฟ ร้านอาหาร ธุรกิจเสริมสวย สปา นักแสดง นักออกแบบ ศิลปิน งานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ ร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่น ร้านขายอัญมณี คนเกิดวันอังคาร ธาตุลม อาชีพที่ทำแล้วรวย คือทหาร ตำรวจ ผู้รับเหมาก่อสร้าง ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้าง โรงงานทำเหล็ก โรงน้ำแข็ง ร้านเฟอร์นิเจอร์ ร้านอลูมิเนียม ร้านจำหน่ายรูปปั้น โรงงานหล่อรูปปั้น ร้านขายอาหารสัตว์ คนเกิดวันพุธ ธาตุน้ำ อาชีพที่สร้างฐานะและความร่ำรวย เหมาะค้าขายทุกชนิด เช่น ร้านขายข้าวสาร น้ำ ร้านอาหาร ร้านขายของชำ ขายเสื้อผ้า รองเท้า กระเป๋า เครื่องประดับ ร้านเพชร ร้านทอง ร้านขายผลไม้และดอกไม้ และร้านจำหน่ายองค์เทพ คนเกิดวันพุธกลางคืน ธาตุลม ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกา ถึง หกนาฬิกา นับว่าเกิดในวันราหู มีบุคลิกเป็นคนคิดบวก ชอบความสนุกสนาน มนุษยสัมพันธ์ดี เหมาะกับการเปิดผับ เปิดบาร์ ขายลอตเตอรี่ ร้านอาหาร จำหน่ายพันธุ์สัตว์ เปิดอู่ซ่อมรถยนต์ ปั๊มน้ำมัน ปั๊มแก๊ส ร้านขายแก๊ส คนเกิดวันพฤหัสบดี ธาตุดิน ทำแล้วรุ่งเรือง ร่ำรวย เหมาะจะเป็นครู อาจารย์ เปิดร้านขายอุปกรณ์การศึกษา ร้านขายเสื้อผ้าเด็ก ร้านกาแฟ ร้านขนม ร้านอาหารเพื่อสุขภาพ ร้านขายนมเด็ก โรงเรียนสอนดนตรี ร้านขายอุปกรณ์กีฬา ร้านขายสังฆทาน และพระพุทธรูป รวมไปถึงร้านขายดอกไม้ คนเกิดวันศุกร์ ธาตุน้ำ เป็นคนรักสวยรักงาม เหมาะมากกับธุรกิจความสวยความงาม ขายเครื่องสำอาง ร้านขายอุปกรณ์เสริมสวย ร้านสปา ร้านกิฟต์ช็อป ร้านอัญมณี ร้านขายดอกไม้ ร้านขายเครื่องแก้ว คนเกิดวันเสาร์ ธาตุไฟ อาชีพที่เหมาะ ทำแล้วรวย คือเปิดร้านขายวัสดุก่อสร้าง รับเหมาก่อสร้าง ขายอุปกรณ์การเกษตร ร้านขายผลไม้ ขายข้าวสาร ร้านอาหาร ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า ช่างไฟฟ้า ร้านอลูมิเนียม ร้านถ่ายรูป เปิดอู่ซ่อมรถยนต์ เต็นท์รถมือสอง และร้านขายโทรศัพท์ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง